รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนของนายสนั่น เมตุลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ โรงเรียนมาตรฐานสากล ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ครั้งที่สี่ ภายใต้โมเดลการบริหารงาน แบบสหราชโมเดล บูรณาการกับโขงนทีโมเดล รูปแบบการบริหารที่นำแม่น้ำโขง มหานทีแห่งชีวิต ที่ไหลทอดผ่านตามแนวชายแดนของหลายจังหวัดมาเป็นหลักในการดำเนินงาน สู่ผลการปฏิบัติงาน ดังต่อไปนี้ การดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา โดยร่วมปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมตามนโยบายของรัฐ ประสานงานร่วมกับหน่วยงานอื่น จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติ ถวายความจงรักภักดี และเข้าเป็นสมาชิกจิตอาสา ทำความดีเพื่อแผ่นดิน การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้น การจัดการการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรับปรุงหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย เพื่อให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลก จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เสริมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดติวโอเน็ตโดยคณะครูและบุคลากรโรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์ส่งผลให้มีผลคะแนนสอบเฉลี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โครงการชุมนุมทักษะอาชีพ ส่งเสริมการเรียนรู้ตามความสนใจของนักเรียน เช่น ชุมนุมถุงผ้ารักโลก ชุมนุมนวดแผนไทย ชุมนุม cover dance ชุมนุมปั้นดินให้เป็นดาว โครงการรอดอจิตอาสาเข้าช่วยเหลืองานชุมชน ด้วยความภูมิใจที่ได้รับใช้สังคม ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากทางชุมชน เป็นภาพความประทับใจ มุ่งสู่อัตลักษณ์โรงเรียน คือจิตอาสา โครงการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด และโครงการค่ายพัฒนาเยาวชนดนตรีนาฏศิลป์สากลและพื้นเมือง สร้างเสริมทักษะนักเรียน สู่ผลงานการเป็นตัวแทนแสดงศิลปะวัฒนธรรม ได้เรียนรู้และแสดงออกอย่างมีความสุข โดยมีการกำกับนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ การปฏิรูปการเรียนรู้ด้วยดิจิทัล เป็นเครื่องมือการเรียนรู้ โดยนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ส่งเสริมและสนับสนุนครูบุคลากร จัดการเรียนรู้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ จัดกิจกรรมอบรม และส่งเสริมประสิทธิภาพ เกิดเป็นภาพความสำเร็จทั้งในรูปแบบออนไลน์ ผสม on hand อย่างเข้าใจ และเข้าถึงนักเรียนทุกๆคน การดำเนินการ แปด ข้อควรปฏิบัติ และ หก มาตรการหลักป้องกันโรคจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยจัดการเรียนการสอนภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แบบคุมเข้ม ตามแนวนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเคร่งครัด จัดจุดคัดกรอง วัด และสแกนอุณหภูมิร่างกาย นักเรียน ผู้เข้าใช้บริการโรงเรียน รวมถึงทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นที่ทุกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นการทำกิจกรรม ผลจากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เกิดเป็นภาพความสำเร็จดังต่อไปนี้ นายสนั่นเมตุลา ผู้อำนวยการโรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการการศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดนครพนม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจากวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลในการบริหาร การดูแลใส่ใจนักเรียนอย่างใกล้ชิด โรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์ได้รับรางวัลระดับประเทศ สถานศึกษาปลอดภัย จากกองความปลอดภัยแรงงาน กระทรวงแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลงานลูกศิษย์ประจักษ์ชัด เพราะครูดีมีคุณธรรม นำสู่รางวัลอันทรงคุณค่า นางอังคณาเมตุลา ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลระดับประเทศ จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รางวัลครูขวัญศิษย์ครั้งที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และด้วยกระบวนการพัฒนานักเรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เสริมทักษะชีวิตให้คิดเป็น ทำเป็น สู่ผลการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จดังต่อไปนี้ นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับชาติและนานาชาติดังต่อไปนี้ ผลงานกรดจากน้ำปลาส้ม ผสมซิงค์ออกไซด์ ลดกลิ่น ต้านเชื้อรา เพิ่มน้ำหนักยางพารา จากทีมยังซาย เอส อาร์ โดยคุณครูภาวินีสุพลแสง ครูที่ปรึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง และ Asia Special Award จากเวที ดับเบิลยู ไอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ณ กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี ผลงานและความดี สมศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทาน นางสาวปฐมพรทะชัย ได้รับรางวัลระดับประเทศ นักเรียนพระราชทาน ประเภทมัธยมศึกษาตอนปลาย สถานศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ด้วยการบริหารที่เข้าใจ เข้าถึง และรวดเร็ว จากวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลของทีมผู้บริหาร บุคลากรที่มีคุณภาพ รั้วม่วงแดง โรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์แหล่งผลิตคนดี มีจิตอาสา อุดมความรู้ มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ด้วยหัวใจอันมุ่งมั่น สู่การเป็นศูนย์กลางการศึกษา ลุ่มน้ำสงครามยามอูน